วุ้นเส้นอ่ะเป็นทั้งสามอย่าง วุ้นเส้นเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์วุ้นเส้นเก็บสตังค์จากสแกมเมอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกบ่อนสแกมเมอร์และวุ้นเส้น ปล่อยให้พวกแก๊งสแกมเมอร์ทุนเทาเขมรเทาต่างๆหลอกคนทั่วโลกเพื่อมาใช้โทรศัพท์ฐานปฏิบัติการไซเบอร์ในปอยเป็ด ในเขตของฮุนเซนทั้งหมดเพื่อที่จะโทรศัพท์ไปหลอกลวงญาติพี่น้องของตนเองในบ้านต่างๆจากนั้น นะ ก็เป็นแหล่งฟอกเงินจนกระทั่งอเมริกานั่นแหละ ซึ่งเป็นผู้ นะรับทราบถึงเรื่องพวกนี้ดีและอเมริกานั่นแหละ เอฟ บี ไอ ของอเมริกานั่นแหละเป็นคนปล่อยข่าวมาข่าวนี้มาเอง อเมริกานั่นแหละเป็นคนปล่อยข่าวนี้มาเองว่าฮุนโตซึ่งเป็นหลานวุ้นเส้นเป็นคนจัดการธุรกิจฟอกเงิน โดยมีบริษัทอยู่ที่ปอยเป็ดประเทศกัมพูเชียเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่วุ้นเส้นเป็นทั้งหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกสแกมเมอร์ไซเบอร์ที่นั่น อันที่สองวุ้นเส้นเป็นคนปฏิบัติการรุกรานประเทศไทยก่อนตรงจุดไหนเหรอคือเขตของเขมรที่ประเทศไทยไปลุกมึงไม่มีมีแต่มึงเนี่ยลุกมา ในพื้นที่ของวุ้นเส้นยังไม่สามารถทำให้ประชาชนอยู่เย็นกินอุ่นได้เลย เพราะฉะนั้นก็แปลว่าวุ้นเส้นต้องการผืนแผ่นดินไทยเอาไปทำอะไรกูก็ไม่ทราบหรือต้องการในการที่จะก่อเรื่องกับประเทศไทยเพื่อจะไปกลบพฤติกรรมทั้งหมดที่ตัวเองปกครองประเทศไม่ได้เรื่องก็ไม่ทราบ หรือเอาไปกลบพฤติกรรมที่ลูกของตนเองบริหารผิดพลาดและไม่ได้เรื่องก็ไม่ทราบ แต่ตอนนี้สถานการณ์บานปลายเพราะวุ้นเส้นเป็นคนบ้าและกระหายสงครามและวุ้นเส้นเนี่ยไปเก็บเงินต่างๆจากประเทศต่างๆมาเพื่อที่จะอ้างว่าประเทศตนเองนั้นด้อยพัฒนายากจนข้นแค้นอีขอทานส่วนข้อที่สามวุ้นเส้นนั่นแหละ หน้าอย่างใจอย่างไปบอกกับนานาชาติอีกอย่างแต่ปฏิบัติการของวุ้นเส้นมึงล่อกูตั้งแต่ตอนประมาณตีห้ามึงก็ตะลังบังตะลังบาตะลังบังตะลังบังมา ไอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดของมึงเมื่อไหร่มันจะหมด มึงใช้โดรนปฏิบัติการมึงใช้หลายอย่าง ไม่ว่ามึงจะเอาเงินมาจากไหนเอาอาวุธมาจากไหนก็ตามแต่มึงใช้ให้หมดนะ มึงสู้กับประเทศไทยเนี่ยมึงใช้ให้หมดตัวเลยพอมึงหมดประเทศมึงแล้วเนี่ยนะพอไม่มีอะไรจะคุ้มกะลาหัวหมวยบาร์บีคิวอ่ะตุยเป็นปุ๋ยเฝ้าพนมดงรักทั้งหมดแล้วเนี่ย นะวุ้นเส้นก็จะไม่มีใครเป็นบอดี้การ์ดแล้วเพราะฉะนั้นวุ้นเส้นก็โดนจับโดยละม่อม นะใครจะปฏิสังขรณ์วุ้นเส้นมึงรีบเลยนะมึงรีบตอนที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังชิงความได้เปรียบอยู่เนี่ยมึงรีบเลย นะใครที่อยู่เขมรนะมึงจับวุ้นเส้นคนเดียว มึงจับไอ้วุ้นเส้นคนเดียวไอ้วุ้นเส้นไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไอ้วุ้นเส้นสมมติตัวเองเป็นเจ้ามึงจับไอ้วุ้นเส้นคนเดียวจบเขมรจบ คำถามก็คือ กองทัพจะโพสต์เพื่อ จะโพสต์เพื่อ จะปล่อยให้มันขู่เพื่อ ตอนนี้เนี่ยอย่าว่าแต่บ้านฮุนเซนแต่หัวกระบาลฮุนเซนเนี่ยไม่ควรเว้นล่ะค่ะ จะเว้นไว้ทำพระเหรอคะ หัวกระบาลฮุนเซนเนี่ยไม่ควรเว้นละค่ะมันทำกับเราขนาดนี้ค่ะทหารตุยไปยี่สิบจะศพแล้วนะคะ ประชาชนตุยไปก่อนหน้านี้เท่าไหร่มันทำกับเราขนาดนี้แค่ไหน ส่วนเราจะทำอะไรกับมันนี่ก็สมเหตุสมส่วนคำถามก็คือจะสัดส่วนอะไรจะรอให้มันเนี่ย ตะลงบ้งหัวกระบาลเรามาก่อนล่ะคะตุยแล้วค่อยปฏิบัติล่ะคะ ปฏิบัติอะไรก็ได้ก็ปฏิบัติเลยค่ะ กองทัพลั่นวาจาอะไรอะไรกะ จะมาลั่นอาจารวาจาอะไรไม่เกี่ยว ถ้ามันปล่อยให้มันน่ะล่อกรุงเทพอ่ะ คำถามก็คือเราไม่ต้องล่อมันก่อนไม่ดีเหรอ ปล่อยมันล่อเราทำไมอ่ะ ตะลึงบึ้งใหญ่ของมันน่ะ ใช้ดาวเทียมหาพิกัดได้ ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนอ่ะ ไม่ว่ามันจะอยู่ในพนมเปญหรืออยู่บนหัวกระบาลไอ้วุ้นเส้นน่ะเราก็ตะลั่งบ้างมันได้นี่ เราคุมพิกัดได้ถูกไหมล่ะเรามีกิฟพินกิฟพินเนี่ยสิบห้านาที ถึงพนมเปญไม่ใช่เหรอ ไปสิบห้านาทีกลับสิบห้านาที เหยียบเหนือเมฆ มุดเมฆไปมุดเมฆไปถูกไหม เออนั่นแหละ เราไม่ต้องไปโพสต์หรอกค่ะเราตะลั่งบ้างมันเลยค่ะ ถ้าตราบใดคลังอาวุธมันยังไม่หมดเนี่ย ไม่ต้องโพสต์ค่ะจดไว้ในแผ่นหนังหมาก็พอ เออ อีห่าเราปฏิบัติการขนาดนี้แล้ว มันยังสามารถมีศักยภาพได้อะตกลงศักยภาพทางด้านการทหารของมันเนี่ยตกลงอันดับที่ร้อยของโลกจริงหรือเปล่าทำไมมันจึงสามารถปฏิบัติการ กับ ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างประเทศไทยซึ่งเป็นอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกทางด้านความมั่นคงอ่ะทำไมอ่ะ กันแดดจ้ะ โอเคนะเหม็น เหม็นเข้าใจใช่ไหมคะ เหม็นเข้าใจไหม เหม็นเข้าใจหรือเปล่า เหม็นเข้าใจไหมที่เหม็นไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เหม็นไปฟ้องจีนเหม็นเหม็นไปฟ้องอเมริกาเหม็นไปฟ้องอาเซียน ทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่า มีการประชุมอาเซียน วันสองวันนี้ปรากฏมีการประชุมอาเซียนสรุปสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ดีที่สุด ดีที่สุดเท่าที่ดิฉันเห็นมาดีที่สุดที่เราเนี่ย เห็นปรากฏการณ์การเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมา ดีที่สุดเลยลองมาจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุคที่ กะเหรี่ยง บุกโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี รองลงจากรองลงมาจากหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตรซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศยุคที่ดีที่สุดแก้ปัญหาสถานการณ์แบบว่า ยอมให้ตัวเองเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เป็นตัวประกันน่ะนึกดูก็แล้วกัน เพื่อดูแลประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะ คุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยตอนสมัยกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บุกยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีอ่ะ คุณชายสุขุมพันธ์ยอมเอาตัวเองเป็นตัวประกันน่ะ เป็นตัวประกันเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปอ่ะ นึกออกไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้เลยอ่ะ แต่คุณชายเนี่ยหยุดสุดยอดแล้วแต่ที่ที่ทั่วโลกจะต้องตราตรึงและประเทศไทยประเทศชาติจะต้องได้มีการจดจำภารกิจนี้ เก่งมากยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีก็สีหศักดิ์นี่แหละ ปกป้องแผ่นดินไทย
อ่ะแล้วเพื่อนเธอ
รถมากลับไปแล้ว ทำไมจ๊ะ
ตามเขาถามดู ก็แขกไปใครมา
บอนเซอร์มาแล้ว แป้งผ่องมาแล้วจ้ะ
ถามดูตามมารยาท ไม่ไม่
แก๊ป
ก็อีช้อนจะฟ้องไอ้ไอ้ดัง
ใครนะใครจะฟ้องไอ้ดังนะ
อีช้อน
เอออีช้อนเอออีช้อนเรียกมันว่าอีช้อนพอ
จะฟ้องไอ้ดังพันโต
กลัวจะไม่ดังพอเหรอ ก็เลยไปฟ้องดังพังกร ไปฟ้องดังทำไมล่ะ ไปฟ้องดังทำไมดังไม่ได้เขียนชื่อใครเลย
บอกว่าข่าวเท็จ
ข่าวเท็จอะไร
ไม่
มึงพูดเต็มคลิปเลย ก็เขาตัดคลิปมึงมาลงมึงพูดที่ไหนอ่ะมึงพูดรายช่องไหนอ่ะ เขาตัดคลิปมึงมาลง ไม่มีแบนเนอร์มีคลิปเต็มเต็มหู นี่
มึงไม่รู้แล้วว่าพ่อไอ้ดังใคร
มึงไม่รู้จักพ่อไอ้ดังซะแล้ว
มึงโตไม่ทันพ่อไอ้ดัง
โตไม่ทันหรอดังพันกรเป็นใคร
มีอันนึง มันเป็นไวรัลมั้ง อีอินฟูเขมร ด่าคนไทย
เออ
ผัวได้ยินผัวซ้อมซะยับเลย
เหรอ
ผัวคนไทย
ผัวเป็นคนไทย อ่าเป็นไงอีอินฟู อินฟูเขมรโดนผัวกระทืบ <laughs> อินฟูเขมรมันชื่ออีอะไรอ่ะอินฟูเขมรอ่ะ อินฟูเขมรลุกขึ้นมาด่าประเทศไทยลืมไปผัวตัวเองเป็นคนไทย โดนผัวกระทืบ <laughs> ขอบใจนะคะคนไทยที่เป็นผัวอีเขมร ผัวก็ข้างชาติ
หัวแห่งชาติ
อ๋อผัวแห่งชาติ อืม ค่ะผัวชื่ออะไรนะผัวยายคนนั้นน่ะชื่ออะไร โอ้ยอินฟู มึง มึงไม่รู้เหรอผัวมึงเป็นคนไทยอ่ะ อีควาย มึงนึกว่าผัวมึงเนี่ยมึงขี่ได้ทุกคืนเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอยู่ภายใต้
กูว่าไอ้ที่แม่งมาพ่นยางแม่งแพงไปนะมึง แม่งมาสะบัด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 
มันให้ให้มันมาสองรอบ
ก็ถ้ากูไม่ด่ารอบเดียวกูว่าแพงไปนะไอ้เหี้ยมาแค่มึงมาสะบัดสะบัดสะบัดนั่นแหละ ไม่ได้ว่าเน้นไม่ได้เหี้ยอะไรมาพอเงียก็เวียนมาเจ็ดพัน กูซื้อเครื่องมาพ่นเองก็ได้อีกอ่ะ
ประเด็นคือฉันก็เลยอย่างนี้นะ ให้มันมาวันที่ยี่สิบห้าอีกรอบนึงแล้วก็มากลางวันแล้วก็ละเอียด งานละเอียด
จริงๆอะมึงมาพ่นอย่างเงี้ยมึงต้องมา ปากเป็นกว้างเธอหาของง่าย
กระเป๋าตั้งแต่สมัยไหนนะ กระเป๋าตั้งแต่สมัยไหนนะ
สมัยไหนล่ะ
สมัยเตาะกันใหม่ๆ
สมัยมึงได้ยิงปืนไง
เตาะกันใหม่ๆดร.มัลลิกาเป็นยังไงนะ
ไม่เป็น ก็กูส่งรูปให้ดูแล้วไม่เหรอ หารูปไอ้ที่มึงนั่งใส่ ไอ้ใส่หมวก ไม่ได้ไม่เจอไม่น่าจะหาไม่ถูกเครื่อง
ผบ.สูงริ้ว
แต่จำได้ว่ามันอยู่แต่ไม่รู้อยู่อีเมลไหนกูน่าจะเซฟเก็บเอาไว้อยู่ สมัยยังขนตาเด้งอยู่เลย
เดี๋ยวว่าจะไปต่อขนตา
ก่อนออกจากบ้านก็นั่งแปะขนตาแม่งสองสามชั่วโมงจะขี้จะเยี่ยวไม่ได้ทำหาเลยนั่งตอบอยู่นั่นแหละ
ทำไมดูหนุ่มจังเลยเขาถามว่าทำไมเธอดูหนุ่มจังเลย ทำไมดูหนุ่มจังเลยท่านผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วเขาหน้าตาอย่างนี้มาตั้งแต่สิบสองปีที่แล้วจนปัจจุบันนี้เนี่ยแต่งงานกันสิบสองปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วเขาก็ยังหน้าตาเหมือนเดิมเขาเป็นคนที่ไม่แก่เลย เป็นอมตะเหมือนแวมไพร์ สามีดร.มัลลิกาเป็นอมตะเหมือนแวมไพร์ค่ะ หน้าตาสิบสองปีที่แล้วเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยผิวพรรณก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ จริงๆ เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร พอดีว่า เขากินเมียเป็นอาหารเขาก็เลยอมตะเป็นแวมไพร์ โอ้ยอีเจ อีเจ อีเจกูปักความคิดเห็นก่อน สามีตะกร้าไหนคะกดตะกร้าไหน <laughs> สมีหมอย สมีหมอยมึงจะเอาให้กูลงตะกร้าเลยเหรอ สมีหมอยจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ เขาถามว่าสามีอยู่ตะกร้าไหน ไม่ได้ ไม่ได้นะคะแต่ฉันจะบอกเลยว่าท่านผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วของฉันเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลผิวดีเอ เขาเป็นคนสกินผิวเป็นคนดูแลผิวตัวเอง เขาเป็นผู้ชายไม่ได้สำอางแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับตรรกะวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ธรรมศาสตร์ สังโฆศาสตร์ ทุกคน คุณนัทเป็นคนที่มีศาสตร์ทุกศาสตร์อยู่ในตัวแล้วด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวเขาจึงรู้ว่า ถ้าไม่ทากันแดด ต่อให้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นใครผิวก็พังเพราะฉะนั้นกันแดดสำหรับผู้ชายสำคัญมากวันนี้กันแดดสำหรับผู้ชายก็คือหลอดนี้ค่ะนี่กันแดดหลอดนี้ค่ะ